ยังไม่ถึงหรือว่าอย่างไร
ครับเดี๋ยวรอ
เหมือนน้อยไปนิดนะคะ
เราดูนาฬิกาตอนนี้กี่โมงครับ
อ๋อขายก็ได้
10 ก๊อกเอาก๊อกอะครับให้ฟังไว้นะ10 ก๊อกเอาก๊อกนะ
10 เกาะเอาเกาะ แต่วันนี้น่าชื่นใจนะคะมีหนูน้อยตัวรถจอดนะคะ เก่งมากปรบมือให้น้องหน่อยครับ ไปรับไอติมฟรีอื่นต้องจ่ายเงินแต่คนนี้ฟรี เราก็ไม่ได้เบียดบังกันเนาะตัวเองนะคะเราจะจับฉลากแล้วนะคะ อาจารย์ nirandornp บอกว่าที่เนื่องจากจับจักรยานก่อนเนี่ยเพราะว่าหมายถึงว่าทุกคนจะได้มีโอกาสนะคะเดี๋ยวจะว่าไปจับทีหลังแล้วไม่ได้คงต้องเรียนเชิญนะคะ ท่านกงสุล
เบอร์ที่ออก
หมายเลข 4 number 4 number 4หมายเลข4ค่ะ
เลข4ครับเลข4ครับ
อ้าวมารับรางวัลค่ะ
ครับพี่ชื่ออย่างครับ
ที่มาตอย นี่จากศูนย์อนามัยที่10หมายเลข2 94 105 119และ138เอาต้องมาประกบกัน เอาประกบกันแล้วไปรับรางวัลค่ะ ค่ะต้องประกบคู่ค่ะแล้วไปรับรางวัลค่ะ10รางวัลค่ะ10รางวัลนะคะเป็นไฟท้ายใช่ไหมคะไฟท้าย
สองคนนี้จะกลับ อเมริกาละสองคนเนี่ย
หมายเลข10 14 39เอาใหม่นะ7 8 10 14 64 72แล้ว74ค่ะ72 74ค่ะขาดอีกหนึ่งเบอร์74ค่ะ74มีไหมคะ74ขอค้างอันนี้ไว้อันนะคะอันนี้เรา ออกมาแล้วอ้าวครบค่ะ